แค่ให้ฉันได้รักเธอโดยที่ไม่พูดอะไร
เชี่ยฟ้าหนีกลับแน่เลย เจอไหมมึง กูว่าไอ้ฟ้ากลับไปกับน้องเชอแล้วอะ
งั้นเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวแวะไปส่งน้องน้ำหวานที่บ้านด้วย
มึงไปส่งน้องเขาเถอะ กูง่วงแล้ว บ๊ายบายนะน้องน้ำหวาน
กลับดีๆนะคะ
เอ้า เฮ้ย ไอ้ปิง เฮ้ย กูก็นอนห้องมึงนะเว้ย ทำไมไม่กลับพร้อมกันนะไอ้ปิง เป็นเชี่ยอะไรวะ
น้ำหวานไม่ได้อยู่บ้านกับพ่อแม่ค่ะ น้ำหวานอยู่หอ
จากวันที่เคยเคว้งคว้างชีวิตมันดูว่างเปล่า ทำอะไรก็ดูเหงาทั้งที่คนอยู่รอบกาย ท่ามกลางผู้คนนับร้อยมันมอง
กูหยุดคิดถึงมึงไม่ได้จริงๆว่ะเชอ
มึงเลิกเอาคำว่าคิดถึง
ไม่เห็นใคร
มันเป็นข้ออ้างที่อยากจะมีอะไรกับกูสักทีได้ไหมฟ้า
มองทา งไหน
มันไม่ทำให้กูมีอารมณ์อยากเอากับมึงขึ้นมาเลยฟ้า
มีสับ สน
บอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูไม่ชอบของซ้ำๆมึงเลิกยุ่งกับกูสักที
จนมาได้เจอได้พบคนที่ทำให้โลกเปลี่ยน เคยบอกตัวเองว่าเพ้อแต่ว่าเธอกลับเข้าใจ
โทรกลับกูด่วน
เธอเข้ามาทำให้ฉันมองเห็นค่าตัวเองใหม่ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความหมายชีวิตฉันไปตลอดกาล คนคนนี้อยากบอกว่ารักอยากขอบคุณที่เธอเข้ามา ได้ใช้ความดีของเธอเยียวยาทำให้ฉันเชื่อในรักได้ที่ตรงนี้มีเธอเท่านั้นเป็นชีวิตเป็นลมหายใจ จะเดินจูงมือข้างเคียงกันไป จากวัน นี้จนวันสุดท้ายฉันรักเธอ
โอ๊ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
จะมีโอกาสไหม ที่เราจะได้ไปอยู่ในใจเขา
เชี่ยแทบ มึงมานอนทำอะไรตรงนี้วะ
สัตว์ปิง เมื่อคืนกูขอตรงนั้นก็ไม่เปิดให้กู เมาเชี่ยหลับไม่รู้เรื่อง
ก็กูคิดว่ามึงไปนอนบ้านน้องน้ำหวาน
เฮ้ยกูไม่ได้ใจง่ายนะเว้ย
มึงไม่กล้าเข้าบ้านน้องเขาหรอ หรือว่า พ่อแม่น้องเขาอยู่บ้าน
น้องก็อยู่หอ มึงอะปลบไปได้แล้ว กูจะไปอาบน้ำเหนียวตัวไปหมดแล้วเนี่ย
แสดงว่า มันยังไม่มีอะไรกับน้องน้ำหวาน เฮ้ยรีบอาบน้ำนะเว้ยแท็บ กูนัดไอ้ฟ้าไว้ที่โรงอาหารอะ
พี่ขอโทษ
เป็นอะไรของมึงไว้แท็บ
มึงคอยดูนะเดี๋ยวพอไอ้ฟ้ามาถึงแม่งก็บอกว่ารถติด กูว่าแม่งเมาตื่นสายชัวร์
เฮ้ยเออเมื่อกี้กูเจอไอ้ฟ้าอาบน้ำอยู่ห้องน้ำนักกีฬา แม่งโคตรฟิตเลยน่าจะมาตั้งแต่เช้าแหละกูเห็นมันใส่ชุดนักกีฬามา เออเดี๋ยวไว้เจอกันไหม
เมาขนาดนั้นเนี่ยนะมาออกกำลังกาย ไหนมึงบอกมันกลับไปกับน้องเชอแล้วไง
กูเดาอ่ะ ก็เห็นมันหายไป น้องเชอก็ไม่ได้อยู่ในร้านด้วย
กูว่า แปลกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันมากูถามมันเอง นั่นเชอแตม พี่ชายฝาแฝดน้องเชอนี่ กูเพิ่งเห็นจากเพจคิวบอยที่เพิ่งลงเมื่อกี้ แพทย์ปี 4อย่างนี้ก็แสดงว่าน้องเชออายุเท่าเราดิ
แล้วทำไมน้องเชอถึงเป็นรุ่นน้องเราวะ
เหมือนน้องเขาเรียนอยู่ต่างประเทศอะ แล้วกลับมาเข้ามหาลัยใหม่ที่นี่
โอนหน่วยกิตไม่ได้เหรอวะ ทำไมต้องเข้าเรียนใหม่ด้วย
กูก็ไม่รู้ว่ะ ในเพจเขาเขียนแค่นี้อะ ถ้ามึงอยากรู้มึงก็ไปถามเองดิพอดีกูไม่ค่อยชอบเสือกเรื่องชาวบ้านอะ
แหม ไอ้ปิงไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านพูดอะไรนะกูเห็นมันรู้ทุกเรื่องอะ ยิ่งกว่าจิตอาสาอีกไม่หลับไม่นอนนะมึง อ้าว ไม่ซื้อข้าวมาเลยอะมึง
กูไม่หิวอะ
นี่ฟ้า มึงมาออกกำลังกายแต่เช้าจริงเหรอวะ ทำไมสภาพมึงเหมือนคนไม่ได้นอนเลยวะ
เสือก
พี่ชายแฝดเด็กมึงนั่งอยู่คนเดียวตรงนู้นอ่ะ ไม่เดินเข้าไปทักหน่อยเหรอ
ทำไมกูต้องทักเลยวะ
เอา ก็ความสัมพันธ์แบบครอบครัวไง
สัตว์ปิง
เฮ้ยน้องเชอก็มาว่ะ
เชี่ยแตมทำนี้ไงวะ กูทำอะไรมึงจะทำไม จ่องนี้ใช่ปะ
เชอ
เล่นนอกเกมนี่หว่า
เฮ้ยเชอ
เฮ้ยพอแล้ว เฮ้ยมึงพาแตมออกไปก่อนดิ
โอ้ย มึงจะลากกูมาที่นี่ทำไมไหนแทบมึงไม่เห็นเหรอเพื่อนโดนต่อยอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงจะไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยหรือไง
กูเห็นกูก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่คนที่ฟ้ามันอยากให้ดูแลมันอะไม่ใช่มึงกับกูไง ก็เมื่อวานมึงโทรบอกไอ้ฟ้าว่าเจอน้องเชอที่ร้านใช่ปะ
เออ
แล้วไอ้ฟ้ามันก็มาทางชุดกีฬาทั้งที่ปกติมันต้องแต่งหล่อทุกครั้งเวลามันออกมาเที่ยวใช่ไหม
เออใช่แล้วไง
นั่นไงก็แสดงว่ามันต้องมีปัญหาอะไรน้องเชอสักอย่างมันถึงได้รีบขนาดนั้นอะแล้วมันก็ไม่ได้กลับบ้านมันหรือไปกับน้องเชอด้วย มันถึงได้มาอาบน้ำที่มอไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่เราเป็นห่วงเพื่อนแล้วไปดูแลมันไม่ได้อะ
ก็เพราะว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวที่ปรับความเข้าใจกันไง
อ๋อ
นี่มึงเข้าใจจริงไหมเนี่ย ไปแล้วปิงโก้เว้ย
ฉันว่าเสื้อไม่ต้องใส่เพราะเราให้พี่มากอะเป็นคนธรรมดาค่อนข้างไปทางยากจนด้วย อีกอย่างนะฉันว่าหุ่นของพี่ฟ้าลั่นอะก็เป็นจุดขายด้วยเอ็มแกว่าไง
อันนี้ฉันเห็นด้วย
โอเคค่ะ
แกรู้ยัง ว่าตอนเนี้ยเชอร์เบตกับแฝดพี่อะต่อยอยู่ที่โรงอาหาร พี่ฟ้าลั่นเข้าไปช่วยแล้วโดนต่อยไปด้วย
พี่ฟ้าลั่นโดนต่อย
เดี๋ยว ไม่ต้องไปแล้วเขาแยกกันไปแล้ว
แล้วพี่ฟ้าลั่นกับเชอร์เบตเป็นไงบ้างอะ
โอ้ เจ็บทั้งคู่ แต่ว่า ตอนนี้พี่ฟ้าลั่นน่าจะพาเชอร์เบตไปทำแผลที่โรงพยาบาลแล้ว โอเคนะ
มึงนี่ก็บ้าเหมือนกันนะ หอบของแม่งทุกอย่างไว้ในรถ
เขาเรียกเตรียมพร้อมเว้ยถ้ากูเป็นนักกีฬาของพวกนี้มันจำเป็น
กูไม่เห็นว่านักกีฬาคนอื่นเขาจะบ้าหอบของเหมือนมึงเลยฟ้า
ถุงยางกูก็มีนะเว้ยอยากดูปะ
สัตว์
นิ่ง นี่ทะเลาะอะไรกันวะ ถึงขั้นต้องต่อยกันเลยเหรอ
ก็มันกวนตีน มึงไม่น่าเข้ามาห้ามกูเลย จะกระทืบให้จมตีน
เป็นพี่น้องกันน่ะทำไมไม่คุยกันดีๆก่อน ยังจะขำอีก ปากมึงอะดูไม่ได้ละเชอ
จริงๆอะ ไอ้แตมอะมันโทรมาหากู ขอให้กูอะช่วยไปต่อยมัน เพราะมันอะ จะทำสำออย เรียกร้องความสนใจจากเด็กมันอะ
แต่มันคบกับใครอยู่ด้วยวะ
กูไม่เคยเห็นหน้าว่ะ แต่กูว่าน่าจะใช่นะ ไม่งั้นไอ้แตมมันคงไม่ลงทุนขนาดนี้หรอก มึงอะไม่น่าลากกูออกมาเลย อดเห็นหน้าเด็กมันเลย
พวกมึงนี่แม่งแฝงนรกชัดเลยเนี่ย
โอ้ย มึงอะเสือกอยากจะลงนรกกับกูอีกนะ
ก็ทำไงได้ มึงเสือกพากูไปสวรรค์ก่อนเองนี่ นรกอ่ะกูก็จะไปกับมึง เรื่องเมื่อคืน กูขอโทษนะเว้ย
โอ้ยฟ้ากูเจ็บ
เดี๋ยว
โอ้ยเชี่ยกูเจ็บ
เรียกกูพี่ฟ้าก่อนไม่งั้น มึงเจ็บกว่านี้แน่
โอ้ย กูเจ็บ
นิดเดียวก็เสร็จแล้ว
เชี่ยเจ็บหนักกว่าเดิมแล้วเนี่ย
อดทนหน่อยดิ นิดเดียว
ขอบคุณนะ ที่ทายาให้อ่ะ
แค่ให้ฉันได้รักเธอโดยที่ไม่พูดอะไร รักแม้เธอไม่รู้